สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ มงคลชีวิต โดย UTHAI SUPAPAT ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเรียนรู้หลักธรรมอันทรงคุณค่าจากคำสอนของพระพุทธศาสนา ที่เมื่อเราเข้าใจและนำไปปฏิบัติ ก็จะสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง ไม่หลงผิด ไม่ผิดพลาด ทั้งในเรื่องการงาน การครองเรือน และการอยู่ร่วมกับผู้อื่น เนื้อหาที่เราจะถ่ายทอดในตอนนี้ ได้รับแรงบันดาลใจจากหนังสือ มงคลชีวิต ฉบับทางก้าวหน้า โดยพระมหาสมชายฐานวุฒโธ ซึ่งรวบรวมหลักธรรมที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง ให้เราสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า พอดแคสต์นี้จะเป็นอีกหนึ่งแสงสว่างทางใจ ช่วยเติมเต็มชีวิตให้ท่านด้วยความดี ความเข้าใจ และความสงบ จนนำไปสู่สังคมที่งดงาม และมีสันติสุขอย่างแท้จริง มาเริ่มต้นเดินทางสู่มงคลไปพร้อมกันครับ มงคลที่สอง คบบัณฑิต ผ้าที่ห่อหุ้มของหอม ย่อมพลอยหอมตลบอบอวนตามไปด้วยฉันใด ผู้ที่คบบัณฑิตก็ย่อมพลอยได้รับความรู้ ความสามารถ และความดีตามบัณฑิตไปด้วยฉันนั้น บัณฑิตคือใคร บัณฑิตคือคนที่มีใจผ่องใสอยู่เป็นปกติ ทำให้มีความเห็นถูก ยึดถือค่านิยมที่ถูกต้อง สามารถดำเนินชีวิตอยู่ด้วยปัญญา หนึ่ง เป็นผู้รู้ดี คือรู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว สอง เป็นผู้รู้ถูก คือรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด สาม เป็นผู้รู้ชอบ คือรู้ว่าอะไรบุญอะไรบาป บัณฑิตอาจเป็นใครก็ได้ เช่น อาจเป็นผู้อ่านหนังสือไม่ออก อาจเป็นชาวไร่ชาวนา อาจเป็นผู้มีการศึกษาสูง อาจเป็นญาติของเราเป็นต้น แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม จะต้องเป็นผู้มีจิตใจผ่องใส และดำเนินชีวิตอยู่ด้วยปัญญา คือเป็นคนดีนั่นเอง คนทั่วไปมักเข้าใจว่าผู้ที่เรียนหนังสือจนได้รับปริญญานั้นคือบัณฑิต ความจริง นั่นเป็นเพียงบัณฑิตทางโลกเท่านั้น ยังไม่ใช่บัณฑิตที่แท้จริง เพราะผู้ที่ได้รับปริญญาแล้วถ้าความประพฤติไม่ดี อาจไปทำผิดติดคุกติดตารางได้ แต่บัณฑิตที่แท้จริง ย่อมเป็นผู้ตั้งใจละชั่ว ประพฤติชอบ ประกอบแต่ความดี ความถูกต้อง ความสุจริต สามารถป้องกันตนให้พ้นจากคุก จากตาราง แม้กระทั่งจากนรกได้ บัณฑิตมิใช่ผู้มีเพียงปริญญา แต่คือผู้อุดมด้วยศีล สมาธิ ปัญญา ลักษณะของบัณฑิต เนื่องจากบัณฑิตเป็นผู้มีจิตใจผ่องใส มีความเห็นถูก ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยปัญญา ฉลาดในการสอดส่องหาเหตุผล จึงมีลักษณะพิเศษสูงกว่าคนทั้งหลาย สาม ประการ คือ หนึ่ง ชอบคิดดีเป็นปกติ ได้แก่คิดให้ทาน คิดให้อภัยอยู่เสมอ ไม่ผูกพยาบาท คิดเห็นตามความเป็นจริง เช่น เห็นว่าบุญบาปมีจริง พ่อแม่มีพระคุณต่อเราจริง เป็นต้น สอง ชอบพูดดีเป็นปกติ ได้แก่พูดคำจริง พูดสมานไมตรี พูดคำมีประโยชน์ พูดด้วยจิตที่ประกอบด้วยเมตตา และพูดถูกต้องตามกาลเทศะ สาม ชอบทำดีเป็นปกติ ได้แก่มีเมตตากรุณา ประกอบสัมมาอาชีวะ ทำบุญให้ทานเป็นปกติ รักษาศีล ทำสมาธิภาวนาอย่างสม่ำเสมอ ให้ทาน รักษาศีล ทำสมาธิภาวนา องคุณของบัณฑิต หนึ่ง กตัญญู รู้อุปการคุณที่ท่านทำแล้วแก่ตน สอง อัตตสุทธิ ทำตนให้บริสุทธิ์จากบาป สาม ปริสุทธิ ทำผู้อื่นให้บริสุทธิ์จากบาป สี่ สังคหะ สงเคราะห์แก่ชุมชนทั้งหลาย วิธีสังเกตบัณฑิต บัณฑิตมักกระทำในสิ่งต่อไปนี้คือ หนึ่ง บัณฑิตชอบชักนำในทางที่ถูก เช่น ชักนำให้เลิกสูบบุหรี่ เลิกดื่มสุรา เลิกเล่นการพนัน เลิกเสพยาเสพติด ชักนำให้สวดมนต์ก่อนนอน ให้รักษาศีล ให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ให้ทำมาหากินในทางสุจริตเป็นต้น สอง บัณฑิตชอบทำแต่สิ่งที่เป็นธุระ ไม่เกะกะเกเรใครๆ เร่งรีบทำงานในหน้าที่ของตนเองให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ไม่ปล่อยงานให้คั่งค้าง และไม่ก้าวก่ายงานในหน้าที่ของคนอื่น เว้นแต่เมื่อได้รับการขอร้อง หรือเพื่ออนุเคราะห์ สาม บัณฑิตชอบทำแต่สิ่งที่ถูกที่ควร เช่น ชอบพูดและทำตรงไปตรงมา ชอบสนทนาธรรม รังเกียจการนินทาว่าร้าย ชอบบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นเป็นต้น สี่ บัณฑิตเมื่อถูกว่ากล่าวตักเตือนโดยดีย่อมไม่โกรธ มีนิสัยถือเอาความถูก ความดี และความมีประโยชน์เป็นที่ตั้ง ไม่ถือตัวอวดดีดื้อรั้น แต่เห็นว่าผู้ที่ตักเตือนตนคือผู้ที่ชี้ขุมทรัพย์ให้ แล้วพยายามแก้ไขปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้นตามคำแนะนำนั้น โดยไม่นึกรังเกียจว่าผู้ที่ตักเตือนตนจะมีอายุยศศักดิ์ฐานะสูงหรือต่ำกว่า และหากมีผู้เข้าใจผิดพูดก้าวร้าวไม่สมควร ก็อดทนไว้ ไม่โกรธตอบ แล้วพยายามหาโอกาสชี้แจงให้เขาเข้าใจภายหลัง จึงทำความอบอุ่นและเย็นใจให้แก่ทุกคน ห้า บัณฑิตย่อมรับรู้ระเบียบวินัย รักที่จะปฏิบัติตามระเบียบวินัยของหมู่คณะอย่างเคร่งครัด เพราะตระหนักดีว่า วินัยเป็นเครื่องยกหมู่คณะให้เจริญขึ้นได้จริง ทำให้หมู่คณะสงบเรียบร้อยไม่วุ่นวายจริง ทำให้เกิดความผาสุกจริง เป็นต้น จึงรังเกียจความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ความไม่สะอาดรกรุงรัง วิธีคบบัณฑิต หนึ่ง หมั่นไปมาหาสู่ สอง หมั่นเข้าไปนั่งใกล้ สาม มีความจริงใจ ให้ความเกรงอกเกรงใจต่อท่าน สี่ ฟังคำแนะนำ ฟังคำพูดของท่าน ห้า จำธรรมที่ได้ฟังนั้นไว้ หก พยายามพิจารณาใจความของธรรมที่ได้จำและใคร่ครวญให้ดีแล้ว เจ็ด พยายามปฏิบัติตามธรรมที่ได้ฟังและใคร่ครวญให้ดีแล้วนั้น ใบพ้อพันห่อหุ้มกฤษณา หอมระรวยรสพาเพลิดด้วยไหม คนเสพเสน่หานักปราชญ์ความสุขซาบหรือมวยดุดไม้กลิ่นหอม ประเภทของบัณฑิต บัณฑิตมีสองประเภทได้แก่ หนึ่ง บัณฑิตภายนอก คือบุคคลทั่วไปไม่ว่าใครก็ตามที่เป็นผู้ประพฤติดี มีคุณธรรม ดำเนินชีวิตด้วยปัญญา สอง บัณฑิตภายใน คือตัวเราขณะที่คิดดี พูดดี และทำดีนั่นเอง ดังนั้น การคบบัณฑิตภายใน ก็คือการพยายามฝึกตนให้เป็นผู้มีจิตใจผ่องใส มีสติรำลึกถึงแต่ความคิดที่ดีๆ เพื่อการสร้างสรรค์ คำพูดที่ดีๆ เพื่อยกใจผู้พูดและผู้ฟังให้สูงขึ้น และการกระทำที่ดีๆ เพื่อประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ซึ่งทำได้โดยการหมั่นให้ทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนาอย่างสม่ำเสมอ อานิสงส์การคบบัณฑิต หนึ่ง ทำให้มีจิตใจผ่องใส สามารถทำความดีตามไปด้วย สอง ทำให้ได้ปัญญาเพิ่มขึ้น เป็นคนหนักแน่น มีเหตุผล สาม ทำให้มีความเห็นถูกเป็นสัมมาทิฏฐิ สี่ ทำให้ไม่ต้องเศร้าโศกเดือดร้อนเพราะทำผิด ห้า ทำให้เป็นที่ยกย่องสรรเสริญของคนทั่วไป หก ทำให้มีความสุขปลอดภัยจากอุปสรรคภัยพานต่างๆ เจ็ด ทำให้มีความเจริญก้าวหน้า สามารถตั้งตัวได้เร็ว แปด ทำให้แม้ละโลกนี้ไปก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เจ็ดสอง แท้จริงแล้ว บุคคลผู้มีปกติเที่ยวสมคบคนพาลย่อมเศร้าโศกสิ้นกาลนาน เพราะการอยู่ร่วมกับคนพาลเป็นเหตุนำทุกข์มาในกาลทุกเมื่อ เหมือนการอยู่ร่วมกับศัตรู ส่วนบัณฑิตมีการอยู่ร่วมเป็นสุขเหมือนสมาคมของหมู่ญาติ เพราะเหตุนั้นแล นรชนพึงคบบัณฑิตผู้มีปัญญา เป็นพหูสูต เอาการเอางาน มีศีล มีวัตร ไกลจากกิเลส และเป็นสัตบุรุษ เปรียบเหมือนพระจันทร์คบอากาศอันเป็นทางโคจรของดวงดาวฉะนั้น